สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับบรรยากาศเก้าโมงเช้าตอนนี้เราอยู่ที่ร้านวัสดุก่อสร้างครับคุณธนารัตน์บ้านกุดหว้าตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์มาสั่งของให้ช่างอีกครับเดี๋ยวถ้าเพิ่นตัดแล้วกันคิ้วนะครับเรามาสั่งคิ้วใช่ให้เพิ่นเบิ่งนำ
คิ้ว
แบบตัวอย่างนะ
คิ้วอันแบบนี้ข้างบนนี้
นี่
นี่นี่
เออ
อันนี้
แต่ว่าเราถ้าอันนี้เสร็จก็จะซื้ออันนี้มาเติมอีกนะเป็นเป็นเป็นบัวเนาะติดเป็นบัว
อืม
บัวมันจะหนักไหมเหล็กเหล็กดีกว่าเฮ้ยรอครับเพิ่นกำลังตัดเพิ่นกำลังตัดให้อยู่เพิ่นว่าไฟดับรอของอยู่นะครับอุปกรณ์วัสดุก่อสร้างเยอะแยะเลยโอ้ยวันนี้เขามีเขามีนัดกันอยู่ที่อยู่ไหนแล้วฮะ
อุดรเหรอ
อุดรธานีครับ
ไม่รู้ว่าจะไปถึงกี่โมง
แล่นรถสามชั่วโมงเราก็จะลัดออกทางห้วยผึ้งอ่าสมเด็จคำม่วงวังสามหมอกุมภวาปีแล้วก็อำเภอเมืองอุดรตรงคีรีอย่างเดียวพี่น้องครับเออทางตรงเฮ้ยแมวแมวดำพึด
แมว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 มันดักกองดักแฟนแอน
แมวมันยกนั่นยกไทยแมวแว่น
นอนดึกมากเลยเมื่อคืน
ใครอยู่มื้อนี้บ่ได้เล่นโดนครับเล่นแป๊บเดียว
มันบอก
อืม
แล้วเล่นแต่หัวเบนไหมหรือว่าเล่นปกติ
ใช่ แต่ว่าเขาเขียนเวลาว่าทุ่มหนึ่งฮอดตีสองแต่ว่าเล่นซะแท้บ่สิบ่สอดแจ้งอีหลี
ตัวร้อนไหมตัวร้อนไหม
บ่ บ่ร้อนปกติอุ่นอุ่นเออเออเออ
อุ้ยเป็นห้อยเขียว
ตอนนี้ช่างกำลังขึ้นตีอั่นฝาเชื้อรานะครับรอบๆเราเอาเป็นสีธรรมชาติก่อนเราก็จะไปทาสีทีหลังทาสีพร้อมเรือนเนาะ
ผม
ถ้าเราทาตอนนี้ย้านย้านเราบ่มีงบเฮ็ดต่อซัวถ้าสมมุติเรามีเงินเฮ็ดต่อเราจั่งสิทาแดดออกแล้วพี่น้องมื้อเช้านี้ครึ้มเบิดมื้อ
อย่างเป็นฝนตกอย่างสร้างตกบ่ได้เมื่อวานสร้างตกบ่ได
มื้อวานนี้สร้างเขาบ่ได้ ฝนตกเบิดมื้อเลย
อืม
มื้อนี้โชคดีครับ แดดออก แดดออกแล้ว แดดออกแล้ว จอดแรง เดี๋ยวรอติดตามเบิ่งว่าเพิ่นสิเอาเข้ารถจั่งใดเนาะ นะครับ มาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นรถนะครับ ขึ้นรถ ขึ้นรถ จอดดากท่าแล้ว รถตอนนี้เราก็เอาแบบธรรมดานะครับ เราไม่ได้
ใจ
เออ พอดี
จ้าเอาวางกลางแล้วเนาะไอ้เนาะ
ครับ วางเลยครับ
วางกลางเลยนะคะ
ครับ
พอดีปิดได้อยู่เนาะ
แม่นครับ ขอบคุณครับ
เสร็จแล้วว่า
ใช่
นี่ไง
เออ
โดนไม้ผ่า
ถือให้แหน่
เดี๋ยวนะ
ครับ
ได้อยู่
มีจักอัน
เดี๋ยวสาวจะตัดเอาเองดอก
บ่ นี่ล่ะ พอดีแล้วนี่ จริงๆเพิ่นบอก มัน มันย้านน้ำหนักหลายนะ
อืม สร้างกูเช็ดเอาดอกวันนี้ แล้วเรากลับบ้านกันทุกคนหนูง่วงนอนมากเลยวันนี้ ตื่นเช้ามาใส่บาตร อาจารย์บัสปลุกมาใส่บาตรตอนเช้าทุกคน เออไปแล้ว
เดี๋ยว สั่งของแล้ว มันอยู่ไกลพอดี ถ้าไปสั่งร้านใหญ่มันก็เก้าโมงสิบโมงกว่าสิได้
เขาสิเปิด
แต่ขนาดร้านส่ำนี้ก็ยังท่าบักโดนหนึ่ง
ไฟดับแล้วแหละ
เขาเจ้าย้านมันบ่งามเขาเลยตัดให้อย่างงาม
อ่ะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันนู่นแหละถึงบ้านไหม
บ่ ถ่ายไปเลย
เอาเดี๋ยว
นี่ถ่ายบรรยากาศไป
บรรยากาศข้างทาง
เงินเขาเจ้าก็เฮ็ดทรง
นี่สวยอยู่เลยนี่ทุ่ง
อันนี้เขาเรียกว่าทรงออฟฟิศ
เออเออเออ
ทรงบ้านออฟฟิศนะครับ
เออ
นี่อันนี้ก็เป็นเหล็กแบบว่าเฮ็ดโรงรถจอด เออเฮ็ดรถจอดรถ
เออเนี่ย เออ
อนาคตอาจจะได้ทำถ้ามีเงิน เฮ็ดเอาเจาะมาจอดรถหน่อยๆนะเฮียน แก้ว
ยังไม่กินข้าวกันเลยทุกคน
บ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยตอนนี้
ตื่นมาเช้ามาหกโมงกว่ามาใส่บาตร
ใส่บาตร
ใส่บาตรแล้วก็ลุ้นว่าวันนี้ฝนจะตกไหมรอช่างมา เพราะว่า
เซ็นรถสร้างมาก็ดีใจก็ฟ้าวเอาของไปให้เขา
เมื่อวานเมื่อวานปกติเมื่อวานช่างต้องเข้าแล้ว แต่ว่าเมื่อวานฝนตกมากเลยทุกคนฝนตกฝนตกหลายโอ้ย
แม่น อีหลี คนตรวจ อันนี้ก็เป็นโครงบ้าน
เออ
เหล็ก
ป้าเขาก่อไปเขาก่อไปแต่โดนระเดียนตัวนี้นะ
โอ้ใส่เสาลาย อ๋อเหรอ
ตั้งแต่เข้ามาซื้อเล็กรอบนั้นนี่จื้อได้บ่
เอาติเพิ่น
ขี่มาทางนี้ล่ะ
เพิ่นก็บ่ทันได้มีงบเฮ็ดเนาะ
แม่นแต่ว่าเขาใช้เป็นเหล็กกว่าวันไหนไงมันก็เลยไม่สนิม
อันนี้อันนี้เหมือนจะเป็นทรงเดียวกัน แต่ว่าเขาไม่ทำหลังคาย่อนเหมือนผมนะ
ใช่ทรงคล้ายๆกันเลยแต่ว่า
คล้ายกัน
ลักษณะแตกต่างกันอยู่
แตกต่างกัน แต่ว่าเราจะมีลูกเล่นบนหลังคาไง
ใช่
แบบว่าซึบมาจั่งซี้เนาะ
ของเขาบ่ได้มีลูกเล่นหลังคาเลยเมื่อกี้ของเขามีลูกเล่นระดับห้อง
สร้างก็เฮ็ดได้ อ่า แม่น
อ่าบรรยากาศทุ่งนาเขียวขจีทุกคน พอสร้างเขาเราก็บ่อยากไปเฮ็ดงานเลย
จริงมื้อนี้
แต่ว่าก็ต้องไปแหละทุกคน
ต้องไปเพราะว่าเราติดหนี้ซ้ออยู่
ต้องไป นะบ่ทันแล้วหนี้เพิ่น
เออ ถ้า ถ้าไม่ไปถึงวันเราก็จะติดหนี้ซ้อหนึ่งหนึ่งพัน
โอ้ยมาไล่รถตกใจเบิด
นี่นะ แต่แต่ก็ให้ติดแหน่จักมื้อก็ได้บ่เป็นหยังดอก
นะเว้ยต้นกล้วยแม่เห็นว่าเขาปลูกข้างทุ่งนา
เพราะว่า จะปิดฤดูกาลแล้วนะ
แต่ว่าส่วนใหญ่หนูไม่ชอบทำทำนานะ
แม่น
หนูเป็นคนชอบทำสวนมากกว่าปลูกข้าว
อ๋อเฮ็ดสวน
มักสวนผักแบบว่าเกษตรเกษตรผสมผสานเกษตรแบบทฤษฎีใหม่อะไรเงี้ยชอบเพราะว่า
เออ
เออ
ทำเกษตร
เป็นคนชอบสวน
แม่นแล้ว
ทุ่งนามันก็ดีอย่างหนึ่งเนาะ
มีคาเฟ่คาเฟ่อยู่ทุ่งนา
แต่ว่า เออน่ารักจังเลยดูสิมันเป็นอันหออะไรนะเล็กๆทุ่งนาแบบ
มันสิงามก็ต่อเมื่อต้นข้าวกำลังงาม
เนี่ย
บรรยากาศช่วงฝนตก หลังจากนั้นก็สิเหลือ
หนูปลูกยามใดหญ้าขึ้นยามนั้นเขา
หลังจากนั้นก็สิเหลือแต่ตอเฟียงบัด
เออทุกคนดูท้องฟ้าสิ
ตอนนี้ช่างไม่รู้ว่าจะเร็วแค่ไหนนะ รอติดตามคลิปน้องเบียร์ก็แล้วกัน
เออ
ว่าช่างเพิ่นสิเฮ็ดฮอดฮอดไสแล้วเดะ เพราะว่าตอนเราออกมาเพิ่นกำลังเริ่มเริ่มตั้งของที่จะขึ้นของนะครับ
อ่ะ เออ
รอติดตามคลิปน้องเบียร์คลิปผมก็มาซื้อของ
ใช่
เนาะซื้อคิวตรงนี้แหละ
เดี๋ยวรอรอคิวไปก่อนวันนี้เราได้คิวอ่าทำระแนงทำฝ้าไอ้ทำอะไรเนาะเออเนี่ย
เขาเอิ้นว่า
เขาเรียกว่าอะไรนะลืมอ่ะ
ติดติดคิวอันหม้องฝาระแนง
เออ
ตรงที่มันเป็นเอ่อด้านหน้านั่นแหละ
ที่มัน ใช่
เดี๋ยวติดแล้วสิไปรู้จักดอก
แล้วก็ นู่นแหละทุกคนน่าจะปิดวงพอดีแหละเขาถึงจะได้คิวมาทำให้เราเพราะว่าเพิ่นรับปากอีเจ้านึงแล้วนะ เพิ่นก็เลยต้องเฮ็ดอันนั้นให้มันแล้วก่อนเนาะ ก็อาจจะบ่บ่โดนปานใดดอกมั้ง
เออ
เพราะว่าทางคุณเพิ่นก็แค่ติดหน้าต่างแบบธรรมดาปกตินะ
แม่น
แต่ของเราถ้าสิ้นถ้าทำสิ้นเดือนนี้ก็ดีเราจะได้มีเวลาไปซื้อหน้าต่างด้วยอะไรด้วย เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีเวลาไปดู
แม่น เพิ่นว่าไปเฮ็ดทางพู้นแล้วพอดีสิ้นเดือน
แม่นค่ะ
ทันอยู่ดอกเพิ่นว่า
อ่า ก็พอดีเหมาะเจาะอ่ะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนเริ่มเวียนหัวแล้ว <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ